ีสตอนกระต่ายพีพีโดนแดดเผา้ววแสงแดดแรงมากเลยระวังอย่าให้โดนแดดเผานะแอดวันน้าครับผมเตรียมพร้อมแล้วเครีมกันแดดเยอะมากเลย เนาะไม่นะ๋อ้ชค่ะฉันมาแล้วใค่ะใค่ะัโลูกรรกอย่าลืมทาครีมกันแดดนะโอเค ไม่มันเหนียวเนะอะกระตายพีพีจะต้องทานะไม่งั้นจะโดนแดดเผาใช่แล้วเราก็ทาฉันไม่กลัวแดดหรอกไปเล่นกันกระตายพีพ,พีเดี๋ยว โอ้แขนฉันเจ็บนิดหน่อยพีท ah. oh ีเ oh. ล่นบ ah. wow. <s up Beij vrai> ันเล่นบันมาแล้วจิ๊กจั๊กเจ็บจังรู้สึกเหมือนผิวหนังไหมวันนี้ร้อนไปหรือเปล่ากระไรพีทีเธอมีอะไรหรอ เกิดขึ้นได้ไงเนี่ยทำไมพวกนายไม่เป็นไรเราวาพวกเราทาครีมกันแดดไงโอ้แล้วทำไมพวกนายไม่เป็นไรพวกเราเป็นคนย่อนไม่ต้องใช้ครีมกันแดดเม่งเเออจริงด้วยเห่ง ฉันเดินใต้เงาเม่ฉันก็โอเค้อ ฉันวอร์พับก,ก่อนซ้าย มีเครื่องปรับอากาศมีขึ้นเยอะเลยอขอบคุณครับอออย,ย่าขยับสิดูเหมือนเขาจะถูกแดดเผานะไปดูกันเถอ,อะโอเคครับ ผิดทางนี่ทำไงดีโอ้ร่มกันแดดกับปูเปรเจ้าเขาอยู่ตรงนั้น <c oughs> ว่ายน้ำหน้าเร็วกว่าโ <c oughs> อ๊ยผิวฉันเจ็บมาก <c oughs> ไม่นะผะจมน้ำแล้วเฮ้ยโดบี้มาแล้วเลือจะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยหัวหน้ารับไปบีบี เขาโดนแดดเผาพาเขาไปโรงพยาบาลแล้วช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยกับในอำเภอลาบาร,ร์ดเด็กๆถ้าเธออยู่กลางแดดนานเกินไปผิวอาจจะไม่ได้ผิวจะแดงและเป็นตุ่มน้ำดังนั้นเวลาเล่นข้างนอกอย่าลืมทาครีมกันแดดเพื่อที่จะปกป้องตัวเอง นี่คือวิธีป้องกันแสงแดดฮตอนฟังที่คุณหมอเตือนด้วยนะนคุณหนมอกวางไม่อยู่เย่มากคุณหมอกวางโดบี้คุณป่วยอยู่การกินขนมอาจทำให้แย่ลง ผมอยากกินขนมจริงๆเอยคุณกินขนมได้เมื่อดีขึ้นแล้วโอเคฮึ่เฮ้เฮ้ฮ่ฮฮ โชคดีที่ซ่อนไว้ที่นี่เฮ้ดบี้รู <grateful nice> <sh> ้สึกดีขึ้นไหมดีขึ้นมากแล้วครับหืมทำไมนายดูกังวลจังเปล่านะ ขนมเหรอเหรอโดบี้คนป่วยน่ะกินขนมไม่ได้หรอกนะฉันจะกินเองรับทราบครับยังมีอีกเยอะฉันรู้ว่านายมีขนมของฉันฮะตัวขายของนี่ สซดาหน้ากินโอ้ขนเพียบเลยว้าฮ่าจคุณหมอกวางมา เร็วอย่าามทงนีโดบี้เออไม่นะเขายังชั้เหรอมันกลับหัวอยู่ขอบคุณมากครับหมอกวางไปแล้วมันทอดเค้กช็อกโกแลตโซดาฉันเอาหมดเลยอห้องของโดบี้อยู่ไหน เดวบีอันนี้อร่อยอันนี้ก็ด้ฮ่าฮ่ากินขนมตอนป่วยเหรอ,อ,อ,อขนมหายไปไหนหมดอะอดออโดนจับได้อีกแล้วดูสิ UFO เฮ้ยไม่มีทางาไม่ให้กินหลักแน่ขนมของฉันฉันจะเก็บมันให้ปลอดภัย โดบี้นายโดนจับได้2ครั้งแล้วเราจะใครดูนายโอเคครับคุณช้างครับนี่ขนส่งกระรอกบินนะออโอผมต้องไปห้องน้ำอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮขนส่งกระรอกบินฉันสั่งของหน่อยสิ เฮ้นี่นี่และนี่ทั้งหมดเลยฮ่าฮ่าฮึมโดบี้แหนโอเคไหมทำไมเข้าไปนานจังอะไม่มีเสียงเฮ้ตัวไม่อยู่เหรอเขาหนีไปทางหน้าต่างอะหนักจังเลย จุดส่งของอยู่ใต้ต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดต้นไม้ใหญ่ทั้งนั้นแล้วเป็นต้นไหนเอาเอาเอา,อา,อารรใครสั่งให้มาส่งในที่แบบนี้เบาๆนา้อยอยู่ทางนี้คุณเป็นใครสัตว์หมาี่ ฉันสั่งของเองเฮ้ยเือเอาไปเลยไอย้โอ้ยโดยกระแทกโดยข,ดยขนมเจ๋งอ่ะได้กินทุกอย่างที่อยากกินฮ่าฮ่าอ้อเาโอ้โเ อโอ้ยทองของฉันมันเจ็บมากเลยโอ้ยโอ้ยเอ้อเอ้ออ้าวโดบี้โอ้ยปวดทองจังเลยมันปวดมากเลยโดบี้ขนมที่คุณเพิ่งกินทำให้คุณป่วยหนักขึ้นนะ คุณพูดถูกต่อไปนี้ผมจะเชื่อฟังคุณช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยกับแนอำเภอลาบาร,ร์ดเด็กๆเ,เมื่อเธอป่วยคุณหมอจะบอกว่าควรหลีกเลี่ยงอาหารอะไรเพราะมันอาจจะทําให้การฟื้นตัวช้าลงหรือทําให้รู้สึกแย่ลงอยากหายป่วยไวๆเธอก็ควรฟังคุณหมอเสมอนะโปรดจําไว้ให้ขึ้นใจเลย ตอนวิศวกรก่อสร้างดูรถพุ่นของพี่สิเราติดมันแคบเกินไปต้องซ่อมประตูแล้วปรับปรุงบ้านใหม่ด้วยซะเลย เย้เราทำได้กินเค้กกันว้าวกิ่นหอมจังบ้านซ่อมเสร็จแล้วมากินกันเย้โอ้ก็กน้ำด้วยแล้วพิวซ่อมได้แล้วว้าวเยี่ยมมากเ ไม่ต้อง kind of ห่วงแค่ตะปูหลุดออกจากกำแพงเกิดอะไรขึ้นไปกันไปนะบอกไปกันเหอ ไม่นะประตูเปิดไม่ออกฮงไงผมแอมเพรบบอร,พรลาบ,บาร์โแอมเพอรลาบาร์มีสัมภาระอยู่ในบ้านอะไรอะไรนะเราจะรีบไปเฮ้ เดีวเข้าประตูถูกขวางไว้เดีวเข้าแนเพลรลมัรโดสัปหลาดอยู่ในบ้านมันน่ากลัวมากมันออกมาจากใต้ถุนและมันพ่นน้ำได้มันน่ากลัวมากมีบางอย่างผิดปกติแน่ไปตรวจดูกันเฮ้ยโ

มันไม่ใช่สัตว์ประหลาดมันคือเงาของท่อาน้ำอะเหรอเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยเื้นแตกและยกขึ้น่ะไม่มีสัตว์ประหลาดหรอกก็แค่บ้านกำลังพังอะโอ้โหเอยอะระวังวิก ทุกคนออกมาจากที่นี่้ช่วยดวยช่วย้วยทุกคนปลอดภัยนะบายอัพพาราประดาคุณจะสัตว์ประหลาดไหมไม่มีสัตว์ประหลาดหรอกแต่บ้านของคุณน่ะมีปัญหามันกำลังจะพังลงมาทำยังไงกันดีติดต่อทีมก่อสร้างทันที วเราราาบทีม่กกสส้งแพอผนังรองรับเสียหายโอ้ที่บ้านมีปัญหาเพราะผนังรองรับพังผนังรองรับเป็นสิ่งสำคัญของบ้านหากเปลี่ยนหรือเสียหายบ้านอนาจพังลงมาโอ้ <ผม S 2> แ<ผ>ื่เจ้าช่วยเป็นแบบนี้เอง,เองผมจะไม่ซ่อมบ้านเองอีกแล้วยกเรื่องบ้านให้กับยิมก่อสร้างบีเวอร์เอง うん。 เรียบร้อยว้าวบ้านของเราสวยมากเลยนี่น่าทึ่งมากบ้านของเราปลอดภัยแล้วทีมก่อสร้างดีว่าสุดยอดมากผมอยากเป็นวิศวกรก่อสร้างด้วยช่วงปุยเรื่องความปลอดภัยกับแนอำเภอลาบาร์ด เด็กๆวิศวกรก่อสร้างเป็นมืออาชีพที่ออกแบบและสร้างบ้านหากจำเป็นต้องปรับปรุงบ้านเธอควรให้พวกเขาเป็นคนจัดการอย่าพยายามทำอะไรด้วยตัวเองเพราะมันอันตรายมากโปรดจำให้ขึ้นใจเละ